ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าฐานสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องสิ่งที่ขอกันไม่ได้ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้ อันสมณพราหมณ์ เทวดามารพรหมหรือ ใครๆ ในโลกนี้ไม่พึงได้คือหนึ่ง ขอสิ่งที่มี ความแก่เป็นธรรมดา อย่าแก่ สอง ขอสิ่งที่มี ความเจ็บไข้เป็นธรรมดา อย่าเจ็บไข้ สาม ขอสิ่งที่มี ความตายเป็นธรรมดา อย่าตาย สี่ ขอสิ่งที่มีความสิ้นไป เป็นธรรมดา อย่าสิ้นไป ห้า ขอสิ่งที่มี ความเสียหายเป็นธรรมดา อย่าเสียหายไป ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 48 หน้าที่ 78 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เราก็ผ่านวันเวลาผ่านกาลผ่านวัยมา อย่างมากมาย เราจะ ไม่ต้องการเจ็บป่วยไม่ต้องการ เป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องการแก่ ที่จะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อย่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้ ขอว่าอย่าแก่ขออย่าเจ็บไข้ขออย่าตายขออย่าสิ้น ทรัพย์สิ่งของอย่าสิ้นไป แล้วก็ ไอ้สิ่งของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าเสียหายไป มันขอไม่ได้ ที่ขอไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นอนัตตา มันไม่เที่ยง มันเป็นไตรลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ก็เราสังเกตใกล้ตัวเราก็ได้ทรัพย์สิ่งของที่เราหามาได้วันนี้ หรือว่าหลายวันที่แล้ว ที่สุดมันก็หมดไป ใช้หมดไป ของบางอย่างแตกหักของบางอย่างเสียหายของบางอย่างแล้วก็ใช้สอยไปจนหมด นี่เราเห็นกัน หรือความเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็สังเกตได้ว่าคนรอบข้างเราก็เจ็บไข้ได้ป่วยขออย่าเจ็บนะก็ไม่ได้อีก ไปบนบานศาลกล่าวไหนก็ไม่ได้ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครได้ จึงเจริญพรให้